بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านผู้ชมท่านพี่น้องครับอัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลลอฮ์ ซุบฮานัลลอฮ์ วันนี้บรรยากาศของการ ที่ผมได้มานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าอัลฮัมดุลิลลาห์จริงๆมันจะทำให้ชีวิตของคนในเมือง มันจะทำให้ชีวิตของคนที่คิดว่า อยู่กับความมั่งมีอยู่กับความสุขสบายเนี่ย มันจะทำให้เราลืมอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็เราจะลืมไม่ได้เลยก็คือผู้สร้างคอลิกนะครับเพราะพวกเรานั้นเป็นมัคโลก ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านพี่น้องครับ วันนี้ผม มีต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่คนในเมืองหรือเด็กเกิดมาในเมืองเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินไม่เคยเห็นแล้ว หรือไม่เคยได้สัมผัสแล้วนะครับ เราเรียกกันว่าต้นไมยราบ ถ้าดูคล้ายๆกันก็คือว่ามันเหมือนก็จะเป็นต้นอะไรครับ ผักกระเฉด ใบคล้ายๆผักกระเฉดที่ลอยอยู่ในบ่อ แต่ถ้าอยู่บนบกมันมี ลำต้นของเขาจะมีหนาม แล้วใบคล้ายๆผักกระเฉดก็จริง แต่เวลาโดนแล้วมันหุบซุบฮานัลลอฮ์ เนี่ยครับใบของเขาจะอยู่ เฉยๆแต่เวลาเราไปโดนมันหุบ เราก็จึง ตอนเป็นเด็กเนี่ย เราจึงได้มีการเรียนการสอนกันแบบเล่นกันด้วยแล้วก็สอนกันด้วยว่าเอามาแข่งกันใครจะทำใบไม้นี่หุบได้มากกว่า อันนั้นแบบภาษาเด็กแต่ถ้าแบบภาษาคนที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็จะเห็นว่า ท่านผู้ชมในเวลาเราดูเราโดนต้นไม้ต้นอื่นเห็นไหมครับมันไม่หุบนะ แต่เวลาเรามาโดนต้นไม้ราบ มันสามารถที่จะทำให้อะไรครับ มันหุบได้ทำไมมันถึงหุบได้ซุบฮานัลลอฮ์นี่คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นทรงสร้างเป็นผู้ทรงสร้าง เราจึงบอกว่าเนี่ยครับไมยราบมันหุบได้ แต่ต้นไม้ต้นอื่นมันไม่หุบใช่ไหม เด็กรุ่นใหม่ ถ้าถามว่าเด็กรุ่นใหม่รู้จักไหม ต้องบอกว่าเขาอาจจะไม่รู้จักอันนี้แหละที่บอกว่าเวลาเราสอนดูก่อนอีมานอามันตุบิลลาห์เนี่ยหรืออัลอีมานอัลอีมานุบิลลาห์ การอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราต้องนำสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา มันไม่ได้มาจากการที่บอกว่า มันเป็นธรรมชาติมันเกิดขึ้นมาเองแล้วต้นไม้มันจะรู้ได้ยังไงครับว่าต้นไหนเกิดขึ้นมาแล้วใบจะหุบต้นไหนเกิดมาแล้วใบไม่หุบใช่ไหมครับ อันนี้เราต้องสอนเราต้องบอกลูกหลานว่า เวลาเราจะไปท่องเที่ยวที่ไหนเราจะเดินทางไปไหนเราหนีไม่ได้เราหลีกไม่พ้นกับการที่จะนำสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย มาสอนมาบอกเพื่อให้อีหม่านนั้น มันเกิดความมั่นคงและเกิดการแน่นแฟ้นและมันก็จะกลับไปหาประโยคที่บอกว่าละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์ และอัลลอฮ์ให้นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมานำเสนอมาบอกกล่าวมาแจ้งข่าวดีแล้วก็บอกข่าวร้ายกับเรา เราจึงปฏิญาณตนว่าอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันรอซูลุลลอฮ์ เราไม่ได้กล่าวแต่ลมปากแต่เราต้องเอาสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานั้น ไปทำให้การอิหม่านของเรานั้นแน่นแฟ้นแล้วก็มั่นคง วันนี้จึงขออนุญาตนะครับว่าอยากให้ผู้ปกครองอยากให้ผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยเวลาได้พาลูกหลานไปแล้วได้เห็นธรรมชาติอะไรจงนำสิ่งต่างๆเหล่านั้นบอกกล่าวและสอนกับลูกหลานนะครับก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ทรงประทานฮิดายะห์ตอฟิกและก็อิหม่านให้กับพวกเราทุกคนครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์